สวัสดีครับ คลิปนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินเล่นกันแถวจรัญสนิทวงศ์นะครับ เป้าหมายในการมาเดินเล่นแถวจรัญสนิทวงศ์ของเราในวันนี้นะครับ ก็เพื่อต้องการที่จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการที่จะมาหาหอพักอยู่แถวๆนี้นะครับ หรือละแวกนี้หรือคนทั่วๆไปก็ได้นะครับ ที่จะมาหาหรือกำลังมองหาหอพักแถวๆนี้นะครับ และต้องการจะทราบหรือเห็นบรรยากาศแถวๆจรัญสนิทวงศ์เนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมพามาดูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะครับ ว่าในซอยนั้นเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ แถวจรัญสนิทวงศ์นะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับ ในใจของผมเนี่ยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าผ่านแล้วนะครับ ตรงที่เดินอยู่นะครับ ก็เป็นถนนบริเวณรอบนอกนั่นก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์นั่นเองนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้เนี่ยรถค่อนข้างที่จะโล่งมากๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ด้วยนะครับ ซึ่งแถวๆนี้นะครับ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาต่อที่ในกรุงเทพนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาหอพักเนี่ยแถวเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองมาแถวแถวนี้ดูก็ได้นะครับ ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็แค่มาถ่ายบรรยากาศรวมๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าแถวๆนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับวันธรรมดาแล้วนะครับ แถวนี้เนี่ยรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้แออัดมากนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรถไฟฟ้าที่ผ่านแถวนี้แล้วนะครับ ดังนั้นการเดินทางทุกคนต้องเผื่อเวลากันอยู่แล้วนะครับสำหรับการเดินทางในกรุงเทพมหานครของเรา สำหรับละแวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับนักศึกษาแล้วก็นักเรียนที่จะมาหาหอเช่าอยู่แถวๆนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้ามาศึกษาต่อเนี่ยลองมาดูแถวนี้ได้เลย เพราะว่าแถวนี้เนี่ยมีตลาดใหญ่ๆแล้วก็มีสตรีทฟู้ดแล้วก็มีของกินมากมายเลยค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับ สำหรับตลาดใหญ่ๆที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับก็จะมีตลาดบางขุนนนท์แล้วก็ตลาดบางขุนศรีนะครับซึ่งจะอยู่ใกล้ๆซอยจรัญสามสิบห้านั่นเอง ตรงนี้นะครับก็เป็นซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในซอยกันว่าเป็นยังไงสำหรับในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะครับซึ่งจะมีหอพักเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่ปากซอยเลย แล้วยังมีร้านตัดผมอีกต่างหากนะครับซึ่งในซอยนี้มีเยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆกับซอยจรัญสามสิบห้านะครับก็จะมีสถานีไฟฉายนะครับแล้วก็สถานีบางขุนนนท์นะครับส่วนตลาดของกินเนี่ยนะครับที่อยู่ใกล้ๆซอยจรัญสามสิบห้าเลยนะครับก็คือตลาดบางขุนนนท์นั่นเองรวมถึงตลาดบางขุนศรีด้วยนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูถึงตรงแยกสิบหกแล้วกันนะครับเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเห็นบรรยากาศรวมๆกันได้พอสมควรแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหอพักนะครับแล้วก็ชอบบรรยากาศโซนแถวๆนี้นะครับก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับ ในซอยเนี่ยยังมีร้านพวกถ่ายเอกสารพวกปริ้นงานเอกสารอะไรเยอะแยะเช่นกันนะครับเหมาะกับนักเรียนนักศึกษามากๆเลยนะครับ ข้างในซอยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีพวก คนทำงานนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในซอยนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ ดูบรรยากาศนะครับในซอยจรัญสามสิบห้าของผมที่ผมได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูในวันนี้นะครับแล้วถ้าชอบเนี่ยนะครับก็ลองมาดูกันได้เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นการถ่ายบรรยากาศรวมๆเท่านั้นนะครับไม่ได้เจาะจงอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นแค่ภาพรวมบรรยากาศเท่านั้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าซอยจรัญสามสิบห้าและแถวจรัญสามสิบห้าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนกลับนะครับเราก็มาหาอะไรทานกันแถวๆตลาดบางขุนศรีกันก่อนนะครับซึ่งเราจะไปร้านขนมจีนร้านหนึ่งนะครับซึ่งอร่อยมากๆเลยนะครับร้านนี้ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ